และนี่คือวิธีการแก้ปัญหา ถ้าลูกค้าบอกว่าร้านของคุณรสชาติไม่อร่อยนะคะ ข้อที่ 1 คือ ฟังหาลูกค้าของคุณค่ะ ลูกค้าของคุณเป็นกลุ่มไหน ลูกค้าชอบแบบไหน รสชาติความหวาน ความหอมของใบชา หรือเขาอาจจะเปรียบเทียบรสชาติของเรากับร้านค้าที่มีคุณภาพสูง ที่เขาเคยดื่มในราคาแพงๆบนห้าง แบบนั้นเนี่ยเราจึงต้องฟังหาว่าลูกค้าเทียบกับเรากับแบรนด์อะไรจากที่ไหน และข้อที่2นะคะ นั่นคือการที่รวบรวมข้อมูลของลูกค้าของคุณทั้งหมดนะคะ ลูกค้าของคุณที่มาดื่ม 10-20 รายของคุณเป็นกลุ่มประเภทไหน ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพ เขาก็จะไม่ชอบความหวาน เขาก็จะชอบกลิ่นความหอมนะคะ วิเคราะห์ลูกค้ากลุ่มของคุณให้ตรงโจทย์ หรือลูกค้าที่มาหาคุณเป็นกลุ่มของวัยรุ่น วัยรุ่นก็จะชอบความหวานมันอร่อย ไม่ได้เน้นสุขภาพเลยนะคะ ชอบความอร่อย ชอบความเฮฮา มีความรู้สึกว่าบรรยากาศในร้านจะต้องแฮปปี้นะ อันนั้นก็คืออีกส่วนหนึ่ง รสชาติมันขึ้นอยู่กับว่าบุคคลแต่ละคนมีความชื่นชอบแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ และข้อ 3 ข้อสุดท้าย เราต้องเอาตัวเองนะคะ ไปศึกษาความรู้ค่ะ เพิ่มเติมความรู้ สูตรวิธีการ ตอนนี้มีโลกออนไลน์มากมายเลยที่เข้ามาสอนสูตรวิธีการสูตรความรู้การทำเมนูต่างๆ ดังนั้นคุณสามารถไปเรียนรู้ได้ไปเพิ่มอัปเกรด เมนูใหม่ๆ เพิ่มรสชาติ ปรับปรุงคุณภาพเมนูร้านของคุณให้ตรงโจทย์ให้ตรงกลุ่มกับลูกค้าของคุณเท่านั้นเอง และนี่คือวิธีการแก้ปัญหาทั้งหมด 3 ข้อเบื้องต้นนะคะ ลองเอาไปปรับแล้วก็ใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ